สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับก็จะพามารีวิวหาง พี อี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์แปด พัดนะครับ นี่นะครับหาง พี อี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์แปด พัดรับประกันคุณภาพสองปีนะครับ นี่ครับ นี่ครับชุดหางนะครับ ชุดหาง ตัวนี้ก็ วงล้อนะครับวงล้อตัวนี้ก็ ขนาด วงล้อยี่สิบแปดนิ้วนะครับ ยี่สิบแปดนิ้วเล็บล้อก็จะขนาดสามนิ้วนะครับเล็บล้อนี่ขนาดสามนิ้ว แล้วก็มีทั้งหมดสิบหกเล็บนะครับสิบหกเล็บ รอบวงนะครับสิบหกเล็บ ตัวเครื่องนี้ก็แนะนำให้ใส่ หนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไปนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไปถึงจะลากได้นะครับ ตัวนี้ สายพานนี้ก็ให้มา สามเส้นนะครับ สามเส้น ของสยามคูโบต้านะครับ ล่อง บี เจ็ดสิบแปด ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตัวเกียร์โซโลนะครับเกียร์โซโลนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเกียร์สำหรับปั่นโรตารี่นะครับนี่ เกียร์สำหรับปั่นโรตารี่ ปั่นช้าปั่นเร็วนะครับ ตรงนี้ครับ ตัวเชื้อนี่ก็แข็งแรงนะครับทนทานครับผม นี่ครับประกอบมาอย่างดีครับ ตรงนี้ก็เป็น ด้านขวานี่ก็เป็น มือเร่งนะครับไว้เร่ง เร่งเครื่องนะครับ เร่งแรงเร่งเร่งเบา ส่วนฝั่งนี้ก็ สำหรับเดินหน้าถอยหลังนะครับตัวนี้เบรกเดินหน้าถอยหลังนะครับฝั่งนี้ เกียร์ก็มีทั้งหมดสี่เกียร์นะครับ นี่ครับมีทั้งหมดสี่เกียร์ นี่ครับหนึ่ง สองสาม เกียร์สี่เป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ ถอยหลังก็สามเกียร์เดินหน้านะครับหนึ่งเกียร์ถอยหลังครับ ตัวนี้ก็เป็นที่เข้าเกียร์ครับ ตรงนี้เลยครับ ส่วนตรงนี้ก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับหมุนครับปรับสูงต่ำของ ล้อตรงนี้ครับความสูงนะครับ ตัววงล้อกระทะก็ขนาดแปดนิ้วนะครับขนาดแปดนิ้ว ตัวนี้ก็สามารถเติมลมได้นะครับ ส่วนยางนี้ก็ประมาณสิบ ความกว้างประมาณสิบเซนได้นะครับตัวนี้ ความกว้าง ตัวนี้ก็ สามารถ สามารถเติมลมนะครับนี่ครับมีจุกลมด้วยครับเนี่ยเอาไว้เติมลมนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามียางในหรือเปล่านะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่เหยียบนะครับ ตัวนี้ก็ปรับปรุงขึ้นมาใหม่ครับ เพราะว่าจะมีที่กันเอาไว้เหยียบที่กันลื่นด้วยนะครับ ตัวตัวเดิมจะไม่มีนะครับ ตัวเดิมไม่มี ส่วนล้อรุ่นเก่าก็จะเป็นแค่ล้อเป็นแบบพลาสติกนะครับ ไม่ค่อยแข็งแรง ตัวใหม่ก็จะเป็นล้อยางนะครับ ใช้ดีครับ ตัวนี้ ส่วนเบาะนั่งนี้ก็สามารถเลื่อนปรับได้นะครับ นี่ครับ เลื่อนปรับ เลื่อนปรับได้ มีน็อตสองตัวนะครับ ขันเลื่อนมาข้างหน้าข้างหลังก็ได้นะครับ สำหรับคนขาสั้นขายาวครับ คนสูงคนต่ำ เดี๋ยวเอาให้ดูครับ อ๋อ มันขยับ มันดันขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเครื่องอยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนโรตารี่ปั่นนี่ครับ นี่ด้านล่างนะครับ จะดูยากหน่อย โรตารี่ปั่นนี่ก็ขนาด ความกว้างของโรตารี่ก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเมตรครับผม นี่ครับ ตัวใบขนาดของใบก็ประมาณสิบห้าเซนนะครับ สิบห้าเซน จะเข้าดินประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เซนนะครับ เวลาปั่น ปั่นดินนะครับ ก็ตัวนี้ก็หน้ากว้างหนึ่งเมตรนะครับ ขนาดใบก็สิบห้าเซนได้ครับ มันก็จะมีตัวต่อเพิ่มด้วยนะครับ ต่อขยายโรตารี่ขยับออกไปอีกนะครับ ประมาณ น่าจะประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนี่แหละครับ แล้วก็จะมีชุดผาน ชุดใบผาน ชุดโครงผานนะครับ แล้วก็จะมีใบผานให้สองใบ แต่ว่าใบขี้เมาจะไม่มีนะครับ ตัวที่แถมมาด้วยนะครับ นี่ครับ เฉพาะหางโครง เฉพาะนี้ก็ชุดนี้ก็ขายนะครับผม ทางร้านก็ขายนะครับ ขายหมดชุดก็มีนะครับ ทั้งหมดชุดก็ขาย แต่แนะนำลูกค้าให้แนะนำ เอ่อ ถ้าจะซื้อชุดนี้นะครับ ก็แนะนำ เอ่อ ให้มีเครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะลากจูงได้นะครับ เครื่องจะมีกำลังลากไปได้นะครับ ถึงจะมีกำลังปั่นโรตารี่ได้ด้วยครับ ทางร้านก็มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ เก็บเงินปลายทางครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจครับ ก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองกันเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ